ณบ้านแพน มีแมวเล็กและแพนกำลังเล่นสนามเด็กเล่นกันอยู่ เฮ้ยแมวเล่นบอลกันดีกว่า นี่แมว อันนี้บอลเพื่อฮึบนี่แมว เอาบอลไป นี่ เฮ้ยไอ้แมวไอ้แมวอย่าพึ่งเอาบอลมาก่อนแมวอุ้ยแมวบอลของสนามไม่ให้ออกเอ้ยอึ๊บ ไอ้แมว เดี๋ยวแมว โอ้ยโอ้ยแมวโอ้ยอุ้ยเฮ้ยแมว เราเริ่มเหนื่อยแล้วเราได้ความบอลแล้วแมว เหนื่อยแล้วแมว กลับบ้านกันเถอะเนาะแมวเนาะกลับบ้านเนาะกลับบ้านเนาะกลับบ้านกันดีกว่า บ๊ายบายนะแมว เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วแม่เดี๋ยวกลับบ้านไปขี้ก่อน
บ๊ายบายแมวบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะแมวโอเคแยกย้ายนะแมวบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
ชามุย
บ๊ายบายแมวเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะไปนอนแล้ว ได้เวลาไปนอนแล้วนอนดีกว่า ก่อนนอนขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะรู้สึกตัวตกกระปรกมากไปเล่นมา อาบน้ำดีกว่าโอ้อาบน้ำ ได้เวลาอาบน้ำแล้วนานๆจะได้อาบน้ำที เปิดฝักบัวอาบน้ำก่อนสบายจังเลยเย็นจังเลยโอ้น้ำเย็นเย็นสบายสบายอาบน้ำเสร็จแล้ว ไปนอนดีกว่า วันนี้ทำอย่างนี้เหนื่อยจังเลยนอนแล้ว ว่าเช้าแล้วเหรอโอ้ทำไมคนเยอะจังเลยวันนี้ เฮ้ยอะไรพัดมา เฮ้ยใบปลิวนี่นะอะไรอะ ตั๋ว ขึ้นเครื่องบินฟรี3คนนี่นะ ต้องเอาไปบอกแมวซะแล้วบอกเล็กด้วยมันจะได้ขึ้น เดี๋ยวได้ไปบอกเล็กกันแล้วกันนะ ฮัลโหล เล็กอยู่หรือเปล่าเล็กทำไมบ้านมันใหญ่จังอะเล็กนี่บ้านแล้วเนี่ยโอ้โคตรสูง เข้ามาแล้วกันนะ โอ้นี่บ้านใช่ไหมเนี่ยโคตรสูงเลย ปึ๊บมีลิฟต์ด้วยโอ้ ชั้นบนตึ๊บ มาแล้ว ทางไหนนะอุ้ยเกือบตกโคตรสูงเลย ไม่กลัวขึ้นข้างบนดีกว่าสงสัยน่าจะอยู่ข้างบน เฮ้ยทำไมบ้านเล็กเขาสูงจังเลย ฮึบ ไม่เจอสักทีสงสัยอยู่ข้างล่างแหละมั้ง ฮึบลงไปก่อนเฮ้บ โอ้ยไม่เจอ โอ้ยในที่สุดก็เจอสักที บ้านเล็กนี่มันโคตรใหญ่ นี่บ้าหรือนี่บ้าหรือจรวดโอ้โหโคตรใหญ่เฮ้ยเล็กไปไหนรอด้วย เล็กโอ้โหนี่บ้านใช่ไหมอันนี้เล็กไม่ปิวจริงๆมันคือตั๋วเครื่องบินเอาเลย
อูเพนี่มันตั๋วเครื่องบินสามคนนี่นา อยากไปจังเลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชวนแมวก่อนแล้วกันนะ นั่นเล็กนะได้ขึ้นไปก่อนแล้วฮึบ ฮึบนี่ มาถึงบ้านแมวสักทีก็จะออกมาได้ ติ๊งนองแมวแมวอยู่เปล่าแมว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ฮัลโหลแมวอยู่ปะแมวฮัลโหล แมวอยู่ไหมแมว แมว ฮัลโหลแมววินี่ไงแมวเจอแมวแล้ว สวัสดีแมวอันนี้แมวใบปลิวอ่ะแมวอันนี้ขึ้นตั๋วขึ้น เครื่องบินฟรีนะ3 คนอ่ะเราให้แมวใบหนึ่งนะอ่ะแมวอ่ะนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบใจเครื่องบิน ตัวเครื่องบิน บอกแล้วฟรีนี่นะอยากไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอแมวถ้างั้นจะไปกันดีกว่านะไปชั้นเล็กกันดีกว่า อ่ะมาไปกันทุกคนเย่ไปกันเลยอุ้ยแมววู้แมวโคตรเร็วเลยวู้แมววู้ไปกับเปิดโปโคตรไวเลยเราด้วยแมวอุ้ยเราด้วย อุ้ยปึ๊บเหนื่อยแล้วทำไมสถานีมันไกลขนาดนี้ โหแมวถึงก่อนคนแรกเลยเหรอแมว
โอ้ชักช้าว่ะมานี่
โอ้แมวเราไม่ได้ช้าแล้วแมวแมวรีบอะโอ้แมวไปกัน มา อู้มันน่าอู้ไม่เคยมาเนี่ยปลาแมวขึ้นมาเร็ว เย้
Yes sir.
มา อู้ มา ทุกคนพร้อมยังพร้อมหรือยัง เฮ้ยขึ้นมาดีกว่า มา โอ้ นั่งตรงนี้กัน นั่ง สบายแล้วขึ้นเครื่องบินครั้งแรกรู้สึกสบายจังเลย สวัสดีนายนายชื่ออะไรเหรอ
ผมชื่ออาร์มครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับอาม
ข้าจะมาวางระเบิดที่นี่ยังไงล่ะ ตุ้มเอาไปกินซะ เกิดเป็นโกโก้คันตุ้ม
พวกแกต้องตาย จะทำให้เครื่องบินลำนี้ตกแล้วก็ตัวเย่ไปให้หมดตู้มแน่นอน
เฮ้ยทุกคนทำไงดีเฮ้ยทำไงดีทำไงดี
ทุกท่านเครื่องบินได้เสียหลักเพราะแรงระเบิด จึงต้องใช้ร่มชูชีพ ทุกคนเตรียมตัวกระโดดร่ม
เฮ้ยจริงไหมเราต้องกระโดดร่มเหรอเนี่ยเฮ้ยเราต้องกระโดดร่มอุ้ยทำไมดีเราต้องกระโดดร่มเราต้องกระโดดร่ม
ไม่พวกเราจะตายกันหมด ทำไงดี
ใจเย็นๆก่อนเพื่อนเราจะต้องสามัคคีกัน
กลัวจังเลยกลัวจังเลยแทน เราต้องช่วยกันนะแทน
ใช่แมวใช่เราต้องช่วยกันนะ
ถ้างั้นเราต้องกระโดดร่มจริงๆแล้วแหละ
เราต้องกระโดดร่มแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่โดดร่มเราคงจะตายกันหมดแน่นอน
ได้สิ พวกเรามากระโดดกันดีกว่า
เฮ้ยทุกคนเราต้องกระโดดร่มกันแล้วท่านเตรียมตัว มารวมตัวกันเราต้องใจกล้าเตรียมตัวกระโดดร่มฮึบ เราต้องใจกล้าเฮ้ยต้องกระโดดร่มแล้วตื่นเต้นจังเลยไปเลยไปเลยจ้ากระโดดร่มฟิว ทุกคนได้ร่วมมือกันกระโดดลงมาจากเครื่องทำให้รอด ทุกคนได้เห็นท้องฟ้าที่สดใสแล้วร่มเย็น
เอาแทน หนาวมากเลย
เราใกล้จะถึงพื้นแล้วนะ
เฮ้ยชิบหายแล้วพี่อามมันใกล้จริงด้วยโอ้ไม่ผมต้องตกลงไปตายแน่เลยชิบหายแล้ว
ทุกคนรีบกางร่มเร็ว
กลางครับพี่อามโอ้เย่ พวกเราจะรอดแล้วอุ้ยเฉียดตายมากพวกเรารอดแล้วกัมมี่ได้โดนระเบิดทำให้ตกเครื่องบินตาย
อ้าว เฮ้ย เครื่องบินมันจะตกแล้ว เราต้องรีบกระโดดลงไปแล้ว
ใช่ เราต้องรีบลงไปแล้ว
หลังจากนั้น พวกกัมมี่ก็ได้ตัดสินใจกระโดดร่ม ลงมา แต่ก็ได้ตัดสินใจพลาดไปเพราะพวกเขา ได้ลืมพกร่มลงมาด้วย เลยทำให้พวกเขาเสียหลักตกลงมานอนตาย
เอื้อ
หลังจากพวกกัมมี่ตาย พวกแผนก็ได้ มาจับมือกัน พร้อมกับได้เป็นเพื่อนกับอาร์ม แล้วก็ได้จบแบบบริบูรณ์ เย่จบแล้ว นี่คือภาคพิเศษนะครับอย่าได้ที่เดินทางสิ้นโอเค